สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการ drift นะครับผมว่าจอย drift เนี่ยมันเกิดมันเกิดได้ยังไง แล้วเราจะทำไงให้จอยมันไม่ drift นะครับผมหรือว่ามีจอยตัวไหนไหมที่เอ่อมันตัดปัญหา drift ออกไปเลยนะครับผมอะไรเงี้ยนะครับก็ที่ต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่าเอ่อตัวการทำงานของจอย controller ของที่เราใช้กันอยู่เนี่ย โดยเฉพาะจอย Xbox กับจอย พี เอส ห้า หรือว่าจอยแทบจะทุกยี่ห้อเนี่ยมันใช้ไอ้ตัวแบบนี้ครับผมในการควบคุมอนาล็อก เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยซึ่งมันค่อนข้าง manual นะครับแล้วก็การอ่านค่าอะไรของมันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามัน manual ครับ ถ้าเกิดคุณลองเข้าตัว Gamepad Tester แบบเนี้ย คุณเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้จอย Logitech อยู่นะ แต่ถ้าเป็นจอย Xbox เนี่ย ตัวเลขพวกเนี้ยมันจะไม่นิ่งเลยครับ มันจะไม่นิ่งเลย ถามว่าเพราะอะไร คืออย่างที่บอกครับผมว่ามันใช้ระบบ manual แบบนี้ทำให้ตัวเลขมันเนี่ย มันสามารถเกิดความเพี้ยนได้ ซึ่งเป็นแม้แต่จอยที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะ คุณซื้อจอยใหม่มาแกะกล่องเสียบเข้าตัว tester เนี่ย คุณก็จะเห็นได้เลยครับผมว่าเลขมันไม่นิ่ง แต่ว่า เอ๊ะทั้งที่เลขมันไม่นิ่งแล้วทำไมเวลาไปเข้าเกม แบบว่าเล่นเกมอะไรเนี่ย มันไม่ drift ล่ะ จอยใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบว่าเพิ่งซื้อมามันไม่ drift ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวเกมอ่ะเขาจะตั้ง dead zone มาไว้แล้วครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ย อ่าเห็นไหมอันนี้จอยไม่เลื่อนเองครับเห็นไหมเพราะว่าตัวตัวเกมเนี่ยเห็นไหมมันตั้ง dead zone มาไว้แล้ว ซึ่งถ้าเป็นเกมที่อนุญาตให้คุณปรับ dead zone ได้ นะครับคุณจะสามารถปรับไว้ได้ถึงศูนย์นั่นคือการปิด dead zone นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นจอยอย่างเช่นจอย Xbox หรือแม้แต่อันเนี้ยจอยเอ่อ Logitech เนี่ย ถ้าคุณปิด dead zone นะเดี๋ยวที่เห็นครับผมว่าตอนนี้เลขมันไม่นิ่งใช่ไหมพอผมปิด dead zone ปุ๊บ อี เอส ซี ออกไป อ่า เห็นไหม เนี่ยครับผมเนี่ยคืออาการที่มันเลื่อนเองนะครับผมเพราะว่าตัวเลขค่าเดิมๆมันไม่นิ่ง ซึ่งด้วยความที่ตัวจอยแบบโดยเฉพาะจอย Xbox หรือว่าจอย ทรี ดี เนี่ยเอ่อ dead zone มันไม่มีมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปรับได้ศูนย์ได้พอปรับได้ศูนย์ได้ปุ๊บเนี่ยจอยมันเลยเกิดอาการเลื่อนเองหรือว่าหลอนได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้อันนี้จอยซื้อมาใหม่ๆก็เป็นอย่างที่บอกไปนะครับ ทีนี้แล้วจอย drift ที่บางคนบอกว่าเอ้ยผมก็ไม่ได้ไปแตะอะไรในหน้าของ setting นะ ไม่ได้ไปปรับเอ่อเนี่ยไม่ได้ไปปรับ dead zone ให้เป็นศูนย์นะทำไมมันยังเกิดการ drift ได้อยู่ล่ะอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าด้วยความที่ตัวจอของเราเนี่ยมัน manual นี้ครับผมเวลาที่ใช้ไปนานๆเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะเกิดรอยหรือว่าอาจจะมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปติด ซึ่งทำให้เกิดตัวเลขไอ้เลขเนี่ยมันเพี้ยนค่าตรงนี้มันเพี้ยน ทำให้จอยเนี่ยมันเกิดอาการเลื่อนเองหรือว่าหลอนนะครับผมนั่นแหละ นะครับ ซึ่ง ถามว่าวิธีแก้เนี่ยต้องทำยังไง ก็ถ้าแบบเบื้องต้นเลยนะ ก็คืออาจจะเกิดจากการที่มันมีฝุ่นเข้าไปติดใช่ไหมก็จะใช้ contact cleaner ฉีดเข้าไปนะครับผมเพื่อล้างคราบฝุ่นคราบอะไรออกให้มันสะอาดสะอาดนะครับ ก็จะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าจอยที่ใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย บางทีมันไม่ใช่แค่ฝุ่นแต่มันคือมันเป็นรอยข้างในเลยมันเกิดเป็นรอยข้างในเลย ดังนั้นเนี่ยตรงนั้นก็จะแก้ไม่หายนะครับ ก็ ถ้าไม่ใช้ ไอตัว Drift Fix Mod แบบนี้มาใส่แก้อย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนก้านอนาล็อกใหม่ ซึ่ง จริงๆราคาราคาถ้าเปลี่ยนเองได้มันไม่แพงเลยนะ ตัวละไม่ถึงร้อยตัวละประมาณแปดสิบเก้าสิบบาท แต่ว่าเออเข้าใจในค่าช่างค่าอะไรเขาคิดแบบแพงเนาะนะครับ ทีนี้บางคนจะบอกว่า เอ้ยแต่ว่าจอยเก่าๆผมอะจอยแบบเอาจอยราคาถูกๆอะไรเงี้ยทำไมใช้ไปนานๆมันไม่เห็นเป็นเลย คือ dead zone เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า dead zone มันจะมีทั้ง dead zone ที่จอยกับ dead zone ที่เกมนะครับต้องต้องอธิบายนะครับมันแยกกันนะครับ dead zone ที่เกมคือถ้าคุณปรับศูนย์แล้วถ้าจอยคุณอะมันไม่มี dead zone อยู่แล้วอย่างเช่นจอย Xbox เนี่ยพอคุณปรับศูนย์ในเกมปุ๊บจอยมันก็คือมันจะเลื่อนเองได้เป็นปกติเลย มันจะหันเองปกติเลยเพราะว่าเลขมันไม่นิ่งครับ แต่ว่าจอยบางตัวอย่างเช่นจอยราคาถูกๆเนี่ย เขา set dead zone ที่ตัวจอยมาให้ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็คือต่อให้คุณปิด dead zone ในเกมปิด dead zone ในโปรแกรมนู่นนี่นั่นไปเนี่ย มันมันไม่ช่วยครับ เพราะว่า dead zone เนี่ยมันเซตมาโดยตัวจอยแล้ว ดังนั้นด้วยความที่จอยราคาถูกๆเนี่ยบางทีเขา set dead zone มาใหญ่ ดังนั้นพอพอเลขมันเพี้ยนไปมากๆเนี่ยแต่ว่ามันยังเพี้ยนไม่พ้นตัวระยะ dead zone ใช่ไหมเพราะว่า dead zone จอยราคาถูกมันใหญ่เนาะนั่นแหละครับจอยราคาถูกๆจอยเก่าๆเนี่ยมันเลยไม่ค่อย drift นะครับผมไม่ค่อย drift นะครับอ่า ทีนี้บางคนจะบอกว่า เอ้ย ผมรำคาญ drift อะแบบว่าไม่อยากต้องมานั่งเปลี่ยนทุกรอบต้องส่งไปให้ช่างเปลี่ยนทุกรอบ มีจอยตัวไหนไหมที่มันจะไม่ drift นะผมมันจะแก้ปัญหา drift ได้ก็ มันจะมีจอยของ GuliKit นะครับเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะ มันจะมี สอง ตัวครับ คือ เอ็น เอส ศูนย์ เก้า ที่เป็นตัว Pro แบบนี้ ต้องเช็คนะครับว่ามันเป็นตัวเวอร์ชันสองแล้วเนี่ย King Kong สอง ต้องเช็คเป็นตัวตัวนี้นะครับ เป็นตัว สอง เท่านั้นนะ หรือ เอ็น เอส ศูนย์ แปด สอง นะผม เอ็น เอส ศูนย์ แปด สอง แบบนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าจอย GuliKit เนี่ยเขาจะใช้ อนาล็อกแบบนี้ครับผม คือหน้าตามันอาจจะดูเหมือนกับอนาล็อกที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่มันไม่ได้ใช้ระบบ manual แบบว่าอ่านค่าอะไรข้างใน มันใช้ระบบแม่เหล็กครับ พอใช้ระบบแม่เหล็กเนี่ย หนึ่งเลยมันไม่มีอะไรที่มันจะมาสัมผัสหรือว่ามาขูดกันได้นะครับผม หรือว่าถ้ามีฝุ่นมาฝุ่นมันไม่ใช่แม่เหล็กนี่ใช่ไหมอันนี้ผมทำความเข้าใจเองนะ แต่ว่าไม่ได้ไปอ่าน spec sheet อะไรมาหรอก แต่นั่นแหละครับ ก็คือด้วยความที่มันใช้แม่เหล็กเนี่ย มันเลยตัดปัญหาเรื่อง drift ออกไปเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องไปขูดให้แบบเกิดเป็นรอย หรือว่ามีฝุ่นเข้าไปติดทำให้การอ่านค่าเพี้ยนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะมันเลยเขาเลยเคลมได้ว่าตัวเนี้ย ไม่มีปัญหาการ drift อีกต่อไปนะครับ ซึ่งมันมี สอง ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นตัว เอ็น เอส ศูนย์ เก้า นะครับผมก็คือ King Kong สอง Pro ตัวนี้นะครับผมตัว สอง นะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ อันนี้เป็นหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวธรรมดานะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเอ่อ GuliKit King Kong สอง ธรรมดา ไม่ใช่ตัว Pro นะครับ มาเป็นตัว เอ็น เอส ศูนย์ แปด ซึ่งราคาเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาล่าสุดนะ ไอเนี่ยตัวตัวสองเนี่ยตัวสองธรรมดาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลองดูใน Shopee นะครับ ส่วนตัว Pro เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมตัว Pro นะ นะครับ ก็ลองลองดูครับลองลองดูมี สอง ตัวเนี้ยเท่าที่ผมรู้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีอีกยี่ห้ออื่นแหละ แต่ผมไม่รู้ แต่ผมรู้จักแค่ไอ้ตัวสองตัวนี้แหละนะครับผมที่เอ่อมันใช้อนาล็อกแบบที่เอ่อเป็นเนี่ยได้ไหม Hall Effect Hall Effect ก็คือใช้แม่เหล็กนะครับผมไม่มีเขาเคลมว่าไม่มีการ drift อีกต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ